นะครับจะเป็นเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงและความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทยนะครับในส่วนของคนพิการนะครับณวันนี้นะครับก็ได้การร่วมมือในการฉีดวัคซีนวันก่อนครับที่บริษัท SCG บางซื่อนะครับสำนักงานใหญ่นะครับโครงการฉีดวัคซีนให้กับคนทั่วไปและคนพิการนะครับซึ่งศูนย์ตรงนี้นะครับก็จะรับคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยถึง สองพัน คนต่อวันนะครับรวมไปถึงคนพิการด้วยนะครับวันที่เราไปตามข่าวนี่ก็มีกลุ่มคนพิการนะครับมารับการฉีดวัคซีนนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับทางด้านกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้อำนวยความสะดวกนะครับสำหรับคนพิการครับเช่นห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับและสิ่งอื่นๆนะครับในวันที่กลุ่มคนพิการไปรับฉีดวัคซีนครับ
ผมสันติโกศยานุภาพเป็น ทูตอารยสถาปัตย์จากแอร์เอเชียนะครับวันนี้ก็ได้รับการประสานจากท่านประธานทูตอารยสถาปัตย์กรุงเทพมหานครนะครับในเรื่องของการ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะครับโดยครั้งนี้มีการลงทะเบียนฉีดวัคซีนให้กับคนพิการแล้วก็ผู้ดูแล โดยการจับคู่เนาะก็ประมาณห้าสิบคู่ นะครับ ก็ในส่วนของผมนี่ก็มาจากตัวแทนของคนพิการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ต้องขอชื่นชมทางท่านประธานกทมนะครับที่ได้ประสานงานเป็นอย่างดี โครงการที่ฉีดวัคซีนให้กับคนพิการและผู้ดูแลในวันนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับอยากให้มีแบบนี้อีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ คนพิการเวลาไปไหนเนี่ยก็จะต้องมีผู้ติดตามเนาะทีนี้เวลาไปไหนเนี่ยโอกาสที่จะรับเชื้อโควิดเนี่ยมันก็มีโอกาสมากถ้าจะฉีดเนี่ยอยากจะให้ฉีดเป็นคู่นะครับอย่างน้อยก็เพื่อความปลอดภัยคนที่อยู่ที่บ้านด้วยบางคนมีลูกเด็กเล็ก นะครับมีคนแก่ผู้สูงอายุอยู่บ้านเนี่ยก็จะได้ปลอดภัยนะครับ ผมอยากฝาก ขอบคุณนะครับทางกรุงเทพมหานครแล้วก็มูลนิธิอารยสถาปัตย์นะครับ แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านขอให้มีโครงการดีๆนี้อีกในโอกาสข้างหน้านะครับ
นี่เราได้รับการต้อนรับดูแล ดีมากน้อยเพียงใดสำหรับสถานที่เพราะว่ามันมีคนปกติด้วย
การจัดสถานที่ก็โอเคนะครับมีการเว้นระยะห่างนะครับไม่แออัดนะครับแล้วก็กระบวนการในการรับการฉีดวัคซีนเนี่ย คือเป็นระบบดีนะครับก็จะมีอาสาสมัครนะครับอย่างคนพิการมานี่คือเป็นรถวีลแชร์นี่เขาจะบริการตั้งแต่จุดเข้าจุดแรกเลยนะครับที่ลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปจนถึงฉีดวัคซีนแล้วก็เข็นรถออกมาข้างนอกอันนี้ก็ถือโอเคแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็หน่วยงานต้อนรับ ก็ต้องขอชื่นชมนะครับบริการดีมากครับ
ในส่วนของกลุ่มคนพิการที่นอกเหนือจากตรงนี้แล้วมันยังมี ในโอกาสหน้าในตรงไหนบ้างพี่
จริงๆผมอยากให้มีการเปิดโอกาสนะครับ ให้คนพิการและผู้ดูแลเนี่ยได้ฉีดกันทั่วประเทศนะครับไม่ใช่เจาะจงแค่กรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลนะครับเราน่าจะกระจายไปสู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ อตอนนี้ เอาเอาง่ายๆอย่างจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยตอนนี้คนพิการ กับ ผู้สูงอายุเนี่ยก็เป็นกังวลเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับที่ไม่ชัดเจนก็กลัว ตอนนี้ทางอุตรดิตถ์เราก็ได้มีการลงทะเบียนนะครับฉีดวัคซีน ชิโนฟาร์มนะครับโดยผ่านศูนย์ บริการคนพิการจังหวัดอุตรดิตถ์ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะ ได้รับ การฉีดเมื่อไหร่อันนี้ยังไม่ทราบนะครับแต่หลายๆจังหวัดเนี่ยเริ่มทยอยฉีดกันไปละ
ก็เท่ากับว่าในในส่วนกลางกับต่างจังหวัดนี่มีข้อแตกต่างไหมพี่
ต่างจังหวัดนี่ผมบอกได้เลยว่าเข้าถึงยากเพราะว่าการจะลงทะเบียนเนี่ยหนึ่งจะต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงถูกไหมครับต้องมีโรคประจำตัวผู้สูงอายุอย่างภรรยาผมเนี่ยไม่มีโรคประจำตัวเลยเนี่ยลงทะเบียนไม่ได้โอกาสที่จะไปรับเชื้อนี่ก็มีสูงแต่เราก็ต้องคอยระวังส่วน คนพิการที่ต่างจังหวัดนะครับเลื่อนไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่เมื่อสองวันก่อนนี่มีโครงการของจังหวัด ให้ฉีดซิโนแวคกับแอตตาเป็นไข้ตอนนี้กำลังฉีดกันอยู่ก็มีคนพิการไปฉีดอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนตอนนี้ที่ผมทราบนะครับ
พี่ว่า ในส่วนของคนพิการเนี่ยทั่วประเทศไทยมันครอบคลุมไหมสำหรับฉีดวัคซีน
ถ้าพูดตรงๆนะครับ วัคซีนไม่เพียงพอต่อคนพิการ คนพิการยังอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้ฉีดอันนี้เราไม่พูดถึงว่า มีความเต็มใจที่จะฉีดหรือไม่ฉีดนะแต่ว่าถ้าคนพิการจะฉีดเนี่ย วัคซีนไม่เพียงพออยากให้รัฐบาลจัดวัคซีนให้เพียงพอสองอยากให้มีวัคซีนที่มีคุณภาพนะครับตอนนี้ที่ผมไปประสานงานเนี่ยคนพิการอยากฉีดวัคซีนที่เป็น เอาง่ายๆตอนนี้โมเดอร์นานะครับไฟเซอร์เนี่ยอันนี้เป็นความต้องการของคนพิการอยากให้รัฐบาลสนับสนุนในส่วนตรงนี้ด้วยครับ
สุดท้ายเลยพี่มีอะไรจะฝากไปถึงเพื่อนๆคนพิการที่อยู่ตามภูมิภาคอยู่ต่างจังหวัดอาจจะเข้าไม่ถึงที่จะฝากความคิดถึงเขาอย่างไรบ้าง
ครับก็ตอนนี้อยากให้ คนพิการนะครับลองประสานงานไปที่ศูนย์บริการคนพิการระดับจังหวัดดูนะครับตอนนี้มีการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนในการที่จะฉีดยา วัคซีนชิโนฟาร์มนะครับ คือเราอย่ารอรอภาครัฐเราจะต้องเอ่อช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดฝากไว้นะครับคือใครอยู่จังหวัดไหนให้ไปติดต่อศูนย์บริการหรือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนั้นๆนะครับขอบคุณครับ
สุพัทยา สัตว์เหลิมพงศ์ค่ะเทวีรศินค่ะ
วันนี้ได้ รับการต้อนรับดูแลไงบ้าง
ให้รับต้อนรับดีค่ะ
ในส่วนของน้องพิการด้านไหน
พิการคือพูดไม่ชัดค่ะ
เหตุผลที่พูดไม่ชัดเพราะอะไร
คือ ลิ้นไก่สั้นค่ะลิ้นไก่สั้น
ตั้งแต่กำเนิดใช่ไหม
ค่ะ
ได้รับดูแลต้อนรับดีไหม
ดีค่ะ
นั่นก็เป็นบรรยากาศนะครับที่บริษัท SCG บางซื่อเป็นสำนักงานใหญ่นะครับซึ่งก็ โครงการฉีดวัคซีนนะครับก็จะรับได้นะครับเรียกว่าเต็มความจุเนี่ย สองพัน ต่อคนนะครับณปัจจุบันก็ยัง เป็นสถานที่รับฉีดวัคซีนกันอยู่นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ดูแลและต้อนรับกลุ่มคนพิการนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาในเบรกสองนะครับเป็นเรื่องราวของฟุตบอลอาชีพนะครับไทยลีกสองเมื่อปีที่ผ่านมานะครับย้อนกลับไปดูบรรยากาศเกมมันๆระหว่างแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดนะครับเจอกับแพร่ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวกลับมาครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้ เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ